Oagussmusic Channel.
โอเคครับอ่าเดี๋ยวเรามาพบกับ อี พี สองนะครับอ่ารอบนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำความสะอาดกีต้าร์อ่าเครื่องมือที่เราใช้ในการทำความสะอาดกีต้าร์มีอะไรบ้างอ่าที่จะดูแลรักษากีต้าร์เราได้อย่างดี อันดับแรกนะครับอ่าผมก็ใช้ ตัว Soft Cleaning ตัวนี้นะครับในการทำความสะอาด fret หรือเครื่องโลหะทั้งหลาย นะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือมันสามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะครับสองคือมันไม่ทำลายพื้นผิวในการทำความสะอาด สามารถดูแลเครื่องดนตรีเราได้โอเคมากนะครับ อีกอย่างนะครับอ่าอันนี้ก็คือ แอล โอ ซี นะครับ อันนี้ผมจะใช้ทำความสะอาดตัว body กีตาร์นะครับ ตรงที่มันไม่ได้เป็นเหล็ก โอเคไหมครับ รวมถึงไม้นะครับ แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นด้วยนะครับ โอเค บางคนอาจจะใช้อ่า lemon oil ครับ แต่ว่าผมชอบใช้ตัวนี้มากกว่า เพราะว่ามันดูแล แล้วก็ทำความสะอาดคราบมันคราบอะไรได้ดีกว่า โอเค อันดับแรกนะครับ เราเริ่มต้นเลยนะครับ อ่า อันดับแรกก็คือเราจะใช้ตัว Soft Cleaner เนี่ยนะครับ อ่า ไม่ยากไม่ยาก นะครับ แค่เอาฟองน้ำนะครับ จุ่มน้ำเล็กน้อย อ่า ฟองน้ำจุ่มน้ำเล็กน้อยนะครับ โอเคอันนี้เองบีบให้บีบให้มันมานะครับ ง่ายๆ โอเค แล้วก็มีผ้าผืนหนึ่งแค่นี้นะครับ เขย่าก่อน อ่า ชอบมากหอมมากด้วย อ่า เวลาใช้ก็บีบแค่นี้นะครับ ประมาณ เนี่ย เออโอเค ประมาณเม็ดข้าวโพด ไม่ถึงดิ ประมาณเม็ดถั่วเขียว โอเคนะครับ แล้วถูลงไปที่ fingerboard ได้เลย อ่า โอเคนะครับ อืม ถูได้เลย ปกติจะต้องไอ้นี่นะครับ ปกติจะต้องใช้สกอตเทปปิดปิดปิด แต่ว่าอันนี้คือเราทำแบบบ้านๆ โอเคนะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วให้รีบเช็ดนะครับด้วยฟองน้ำแห้ง อ่าหรือผ้า อ่า แล้วเช็ดอีกทีนะครับ เนี่ยมันก็จะสะอาดเลย โอเคนะครับ อ่า นิดนึงนะครับ อ่า โอเค โอเคนะครับ อ่า เช็ดตามขอบตามอะไรนะครับ อ่า ง่ายๆแค่นี้อ่า อันนี้ก็ใช้สำหรับขัดพวกเครื่องโลหะได้นะครับมันไม่จะไม่ ไปขูดเอาพวกเหล็กออกมาได้โอเค อ่าต่อมานะครับอ่าหลังจากเราขัด fret เรียบร้อยแล้ว fret เริ่มเงาขึ้นอ่าเริ่มใสขึ้นนะครับ ผมก็จะใช้ตัว ทำความสะอาดอเนกประสงค์นี้นะครับเวลาใช้ก็ง่ายๆครับอ่าเทใส่ฝามานิดเดียว ประมาณสัก สองสามหยดอ่าเราเอานิ้วป้ายๆเลยนะครับ อ่านี้มันทำมาจากน้ำมันมะพร้าวนะครับมันช่วยความชุ่มชื้นได้ โอเค อันนี้ผมชอบใช้เพราะว่ามันทำความสะอาดง่าย อ่าแค่นี้ครับอ่าถูไปเลยถูไปเลย โอเค แล้วเราก็เอาผ้านะครับผ้าหนาๆหน่อย วนเลยครับอ่าถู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  อ่าถูถูอ่าถ้าถูออกนะครับ อ่า มันจะช่วยทำความสะอาดได้ดีมากเลย อ่า มัน น้ำมันมะพร้าว มีความชื้นนะครับมันทำให้อ่า fretboard เราดูเงางามใหม่ขึ้น ด้วย เดี๋ยววางวางก่อนนะ อ่า พวกคราบขี้คงขี้ไคลอะไรเงี้ยก็จะออกง่ายขึ้นนะครับ อ่าโอเค อ่า ตามไปเลยตามไปเลย อ่า โอเค อ่าไม่มีผลต่อเสียงนะครับ ทำความสะอาดเฉยๆ โอเค อ่าโอเค อันนี้พอ fretboard เราใหม่เสร็จปุ๊บอ่าที่เหลือเราก็มาหยดที่ตัว body นะครับ อ่าหยดไปเลย อ่า แหละใช้ประมาณ สองสาม หยดเนี่ยแหละก็ถูวนนะครับถูวน ถูวนไปเลย ทำให้กีต้าร์เราเงาและที่สำคัญมันจะเอาพวกสิ่งสกปรกออกนะครับ อ่า โอเค อ่า นะครับ สามารถทำความสะอาดได้ทุกที่ของ body กีต้าร์ ซึ่งผมก็จะใช้ทำความสะอาด body กีต้าร์ให้ลูกค้าตลอดนะครับเช็ดนะ โอเค อันนี้เนี่ยมันเหลือเราก็ปัดปาดแล้วก็แปะที่ นี้ได้เลยบิดได้เลย โอเค อ่า โอเคนะครับเดี๋ยวก็เช็ดได้เลย เช็ดทำความสะอาดบิดได้ตามปกติ โอเค มันจะช่วยรักษายืดอายุนะครับ อ่า ทำให้กีต้าร์มันมีความชุ่มชื้น โอเค อ่า ต่อมาก็เป็นหัวกีต้าร์นะครับ กีต้าร์เราก็แปะแปะอ่าแปะแปะสักหน่อยแปะแปะอ่า สามารถเช็ดได้ทุกจุด อ่านี่คือคร่าวๆนะครับปกติถ้าทำให้ลูกค้าจะค่อนข้างละเอียดกว่านี้ อันนี้คือสำหรับคนที่ไปทำเองนะครับ ใช้ลูกบิดได้ ลูกบิดก็จะกลับมาเงางามเหมือนเดิม โอเค นี่คือคร่าวๆนะครับโอเค ส่วน body ข้างหลังนะครับ จะคว่ำลงมาเฉยแค่นี้ อ่า โอเคนะครับอ่าเหมือนเหมือนเดิมนะครับอ่าเราเทมานิดนึงนิดหน่อยแค่ประมาณนี้ แค่นี้นะครับอ่า แค่นี้นะ วนเลย วนเลยมันจะขจัดพวกคราบไคลทั้งหลาย อ่า เราแค่เอา ผ้าแห้งๆเช็ด เบาๆนะครับวนๆวนๆอ่า อ่า โอเคนะครับ อ่าแล้วก็ฟองน้ำวิธีหนึ่ง เพื่อขัด อ่า โอเคนะครับ แค่นี้ก็เงาแล้วเอากีต้าร์อ่าเราอาจจะจุ่มน้ำนิดนึงอ่า ผสมหน่อยเพื่อให้มันไปได้ทั่วขึ้นนะครับโอเคนี่ อ่าเดี๋ยวเราก็ใช้ฟองน้ำนะครับฟองน้ำเช็ดอีกทีหนึ่งเอาด้านที่เป็นฟองน้ำนะ อ่า เช็ดตามซอกตามอะไรเงี้ยครับ โอเค อ่า ดูบนลูกบิดเช็ดทั้งหมดนะครับ อ่าแล้วเราก็เอาผ้าแห้ง body ข้างก็เหมือนกันนะครับ body ข้างปึ๊บ เราสามารถไล่เลย จะจุดบนหน่อยโอเค อ่าไม่พอก็เทเพิ่มอีกนิดนึง โอเค นี่นะครับไม่พอเราก็เทเลยปะตายเลย ง่ายๆไม่ต้องกลัวนะครับพวกคราบขี้คงขี้ไคลหลุดหมด อ่าเช็ด วนนะครับวนวนแล้วก็ถอยอีกฝั่งหนึ่ง อ่า เราก็ป้ายเหมือนเดิม เช็ดเลย ไปวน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  โอเคนะครับอ่า ทำให้ขี้ไคล พวกคราบงงคราบเหงื่อเนี่ยหลุดง่ายแล้วก็เช็ดเลยนะครับ ใช้ผ้าเช็ดก่อนเบาๆเพียงเท่านี้กีต้าร์เราก็จะกลับมาเหมือนใหม่อีกครั้งนะครับในการเช็ด body นะครับที่สำคัญนะครับ ลื่นมือปื๊ดๆเลย เล่นง่ายสะดวกนะครับ โอเค ยังไงก็ จบ อี พี สองนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยวจะติดตามเกี่ยวกับเรื่องการใส่สายนะครับใส่สายยังไงไม่ต้องใช้เครื่องมือเยอะ ใช้แค่สายอย่างเดียวแล้วหักด้วยมือเปล่า ติดตามกันตอนต่อไปนะครับ